สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไทยจุฬาทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาดู <coughs> จะพาทุกท่านมาดูนะครับ รูของ สุนัขจิ้งจอกนะครับ เป็น เป็นรูหรือรังนะครับ ก็สุดแท้แต่ใครจะเรียกนะครับ แต่ว่าผมเห็นเป็นรูผมก็เรียกรูแล้วกันนะเนาะ เป็นรูสุนัขจิ้งจอกนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเขาแหละนะครับ ขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชายเขาลงมาแล้วก็จะมี มันใกล้ๆกับ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาที่ทำนานะครับ อ่า นี่ใกล้แล้วนะ มองเห็นแล้วนะครับ ผมเดินมาใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่า นะครับ ก็มองเห็นแต่ไกลนะครับ ขออภัยนะครับ อาจจะ มีแสงหน่อยนะครับ นี่ครับ โอ้ อลังการ ขุยบักใหญ่ครับพี่น้องครับ ตอนแรกนะครับที่ผมเห็นผมก็นึกว่าเป็น เอ๊ะ มันรูรูหนูพุกหรือเปล่านะครับ เป็นรูเก่าของหนูพุกหรือเปล่า ทำไมมัน แบบโดนโกยดินขึ้นมาเยอะ นะครับ ก็เป็น เอ่อ แถวๆนี้มันก็เป็นดินร่วนเนาะ เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ เนี่ยรูก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ใช่รูหมาบ้านนะครับ มันจะเป็นรูเข้าไปลึกเลยนะครับ เพราะว่าผม ผมก้มส่องดูแล้วนะครับ ตอนนั้น อ่า ตอนนี้ผมก็ใช้ ตัวไม้หนีบกล้องหนีบอันนี้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะ ลองแย่ๆเข้าไปในรูให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะพอดีกล้องหรือเปล่านะครับ รูมันก็น่าจะเป็น ตั้งแต่ ก่อนที่ไฟจะไหม้นะครับ ไฟจะไหม้ป่าลามลงมานะครับ อ่า แย่เข้าไปในรูเลยนะครับ เนี่ยฮะ ก็อาจจะพบแต่ความมืดนะครับ ในรูนะครับ อาจจะไม่นั่นเท่าไหร่ ไม่ได้เอาไฟมาส่องนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ว่ามีไฟหรือเปล่าดูในย่ามก่อนนะครับ เดี๋ยวลองส่องใหม่ลองดูนะครับ เพราะว่าเอาไฟลงไปแล้วนะครับ แต่ก็เข้าไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ลึกนะครับ ลึกมากนะครับ มันขุดเป็นรูเข้าไปลึกมากเลยนะฮะ ส่องไฟก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ เนี่ยฮะก็เป็นโพรงเข้าไปพอคร่าวๆพอรู้นะครับ ก็ลึกนะครับลึกอยู่ นะฮะ อ่ารูก็คล้ายๆกับรูหนูนี่แหละนะครับแต่ว่ามันก็ ใหญ่แบบ <coughs> พอดีตัวหมาเข้าไปได้นะครับ พอดีตัวหมาจิ้งจอกมัน มุดเข้าไปได้ <coughs> คิดว่านะครับ มันมันคงจะมาแบบว่ามามามีลูกนะครับมามีลูกตรงนี้แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะพาลูกมันหนีได้ทันไฟป่าหรือเปล่านะตอนนั้นนะ หรือว่าลูกมันโตแล้วค่อย พาหนีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ฝนก็ตกไปสองหาแล้วนะครับ เขาลูกนี้มันเป็นเป็นเขาลูกไม่ไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่ไม่สูงมากแต่ว่า มันก็ สุนัขจิ้งจอกมันเยอะนะครับ เก็บไอ้นี่ได้นะครับให้ดูไม่รู้เขาเรียกอะไร กระเช้าอะไรนะกระเช้า เขาเรียกกระเช้าอะไรนี่แหละนะผมก็ลืมละตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับนี่เอาให้ดู ช่วงนี้ก็เป็นบุญเป็นงานนะครับอยู่บ้านในหมู่บ้านก็เลยไม่ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับไม่ได้อัดคลิปมาสองสามวันแล้วนะครับ เคยคิดว่าอยากจะมาทำห้าง ทำห้างส่องตรงนั้นนะครับทำห้างส่องสัตว์ เวลาเดือนแจ้งนะครับเวลาพระจันทร์เต็มดวงอยากจะมานั่งดูว่ามันสังเกตการดูว่าแถวๆนี้มันมีสัตว์อะไรมาเที่ยวบ้างนะครับ หรือถ้าไม่ทำต้นนี้ก็อยู่แถวๆนี้แหละ ละแวกนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะทำห้างอยู่นะครับทำห้างแล้วก็มานั่งมาดูมา สัมผัสบรรยากาศการนั่งห้างนะครับเพราะว่าทุกปีผมจะทำห้างแล้วก็มานอนเล่นอยู่แถว ป่าเขานะครับแต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้ทำสักห้างเลย ก็อาจจะมีคลิปนะครับทำห้างนะครับว่า ทำเลแบบไหนนะครับควรจะทำ ดีไม่ดียังไงนะครับแต่ว่าแถวนี้มันก็นะครับที่โล่งนะฮะ เป็นที่โล่ง ถ้าเดือนแจ้งนี่ก็คือถ้ามีจิ้งจอกหรืออะไรนี่ก็อาจจะเห็นนะครับ อาจจะเห็นอยู่อาจจะเจอตัวนะครับ ก็พอดีนาผมก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆเนี่ย ลงไปนี่อีกหน่อยก็เป็นนาผมนะครับ ก็ถือโอกาสมาดูพื้นที่นาด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะ กำลังจะเตรียมดินนะครับเพื่อที่จะหว่านเมล็ดข้าวนะครับ เตรียมดินซะก่อนนะครับสัก หลังสงกรานต์ไปก็จะเริ่มหว่านข้าวกันแล้วนะครับ เป็นนาปีนะครับแต่ว่า เป็นเป็นการหว่านนะครับหว่านเมล็ดแห้ง ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีใครดำแล้วนะครับปักดำนาไม่ค่อยมีจะมีมีทำนาหว่านทั้งนั้นแหละนะครับอีสานตอนนี้นาหว่านนะครับ เริ่มจะทำหมดทุกบ้านแล้วนะครับดำนานี่ไม่ค่อยมี ผลผลิตจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ ความรู้ความสามารถในการทำนะครับ ไม่เกี่ยวกับ ปักดำหรือยังไง เพราะว่านาหว่านก็หลายต้นมันก็หลายรวงเนาะแล้วก็หลายเม็ด หลายเม็ดก็หลายโลหลายตันนะครับ ก็ได้อยู่ถ้าดูแลเป็นๆ โอเคครับผมคลิปนี้ก็แค่อยากจะพามาดู รูหมาจิ้งจอกเฉยๆนะครับ มันก็ ก็บางคนก็ยังยังไม่เคยดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เลยพามาดูว่า รูเล็กใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็น่าจะประมาณ เก้าถึงสิบ นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของรูนะครับ โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มีอะไรให้ดูอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ